ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี
ราชาแห่งไหนที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาด ขอรายงานผลการปิดแบ่งงานประจำเดือนตุลาคม ดิสโม สก สกร ระดับอำเภอลาดได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้กับการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้การนำของนางมณีอา ชมปัด ผู้อำนวยการ สก ระดับอำเภอบ้านลาด โดยยึดมั่นในแนวทางการทำงานภายใต้นโยบายโดดแก่แทรกทิมสุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สก สร้างคนฉลาดเรียนรู้ และสร้างคนเรียนรู้เพื่อเท่าทันพัฒนาการของโลก และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยยึดหลักความเป็นธรรมรำการของโลก และการครองใจผู้ร่วมงานเป็นหัวใจสำคัญ
ภารกิจที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาดตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดคือการมอบโอกาสทางการศึกษา เพราะเราเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีคำว่าสายเกินไป การศึกษาคือรากฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเป็นประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ที่ไม่สิ้นสุด ด้วยเหตุนี้ สก ระดับอำเภอบ้านลาดได้เปิดรับสมัครผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเอง ผู้ที่พลาดโอกาสเพิ่มการศึกษาในระบบ หรือผู้ที่ต้องการเพิ่มคุณวุฒิที่ต้องต่อยอดมาสู่การเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น เขายังให้ความยืดหยุ่นที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต
ผู้เรียนสามารถจัดสรรเวลาเรียนควบคู่ไปกับการทำงานได้ การจบหลักสูตรจะช่วยเปิดประตูแห่งโอกาสในการประกอบอาชีพ หรือการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย มาร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงยิ่งขึ้น โดยเริ่มต้นได้ที่
ระดับอำเภอบ้านลาด ระดับอำเภอบ้านลาด ระดับอำเภอบ้านลาด
เพราะการดำเนินงานเชิงประจักษ์เพื่อตอบสนองพันธกิจดังกล่าวข้างต้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาดได้ดำเนินกิจการที่หลากหลาย ครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งการศึกษา การพัฒนาอาชีพ และการบริการสังคม
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาด ไม่เพียงแต่มุ่งมั่นในการพัฒนาบุคลากรภายในคูหาเท่านั้น แต่ยังขยายผลความรู้สู่ภายนอกองค์กรด้วย โดยนางมณียา ธมปัด ผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอบ้านลาด พร้อมด้วยคณะบุคลากรผู้มีองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน ได้เข้าร่วมเป็นวิทยากรและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโครงการพัฒนาบุคลากเสริมสร้างศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ Best Practices ถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานการเรียนรู้เรื่องการพัฒนาตนเอง งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสำโรง จังหวัดสระบุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระบุรี
นอกเหนือจากภารกิจหลักในการส่งเสริมการศึกษาในพื้นที่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านลาดได้ตอกย้ำบทบาทการเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ โดยการเปิดบ้านต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากหลากหลายสถานศึกษา การเรียนรู้ตลอดชีวิต การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการยกระดับการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยต้องการสร้างเครือข่ายความร่วมมือครั้งนี้ ได้เด็ดดีจากคณะศึกษาดูงาน ทลยกเพิ่มอีกข้ามอัทุ สกร. อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี สกร. อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สกร. อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา สกร. อำเภอเนินขาม และ สกร. อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท